เติมอากาศ เติมมีของใช้งาน
ปลาซิวมันจะไปเบิดจักเถื่อ เนาะพี่น้องแม่ยายแก้วไปบ้านยังได้บักกะลายหนึ่ง กราบสบายดีเด้อค่ะ พี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวเช้าทุกคนเอ้ยบ่อนข้าวน้องไทก้าไทก้าจับเอาไหม มาพบพ่อเรียกก็สวัสดีคนกับคนเดิมทุกคนเอ้ยเนาะหลังจากที่ขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ขุดดิน <laughs> ขุดดินออกกำลังกาย พี่น้องเบิ่งสิได้กล้ามบัดนี้แหละเนาะเพราะว่าสจิวเป็นคนที่แบบแขนน้อยเนาะทุกคนเนาะไหล่น้อย แต่ว่าสจิวขุดดินกล้ามขึ้นแล้วทุกคนเบิ่งโอ้โหกล้ามขึ้นอะลี ขุดดินมื้อเช้านี่อุ้ยป้าแน่นปึกเลยทุกคนกล้ามขึ้นแล้วบาดนี้ตายโลดบาดนี้เออแขนสิบ่สวยบ่งามเลยทุกคนเลย มื้อนี้ก็ชาวจิวอูปลาซิวอันมื้อวานนี่ชาวสุปนีเพิ่นย่างเอามาให้ ลาดกันอยู่ในหัวเนาะแม่ยายแก้วไปหาว่านี่ตาสะอ่อนทุกคนเอ้ยได้บักหลายแล้วมื้อนี้ชาวจิวชวนชาวสุปนีแต่ว่าชาวสุปนีเพิ่นยังไปธุระเพิ่นอยู่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็เลยนัดกันตอนแลง นัดกันตอนสีแรงๆเนาะทุกคนเนาะ นะจ๊ะแล้วก็สิได้พากันไปนะต้องได้ไปนะทุกคนสจิวอยากไปแฮงอยากไปหาอยู่หากินนะเนาะนั่งอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเนาะทุกคนเป็นมันก็น่าเบื่อบัดเวลาเราไปหาอยู่หากินกับม่วนเลยทุกคนเลยสจิวมักโชว์ไทก้าไทก้าจับเอาไหมคำข่าวนะฮะ อุปลาไก่สีแหงแล้วทุกคนสจิวคิดว่าน่าจะสุกเลยแหละเนาะ อูได้สักพักหนึ่งแล้วสจิวอูปลาไว้นะสจิวคิดว่าน่าจะสุกแล้วตอนนี้แต่ว่าหาแนวปรุงก่อน หาแนวจับก่อนเด้อมันร้อนแฮง ไทก้าจับเอาไหมข่าวนะฮะเห็ดคำข่าวว่าให้น้องไทก้า ตอนนี้ อุ้ยแห้งเลยทุกคน ว้าวแห้ง อืม นี่ทุกคน แห้งเรียบร้อยแล้วอ๋อเป็นตาแซ่บอีหลีนะพี่น้อง ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยเด้อ ไทก้าจับเอาไหมคำข่าวนะฮะ เจ้าไหมเราจิขอชิมแต่ว่าน้ำมันบ่ทันแห้งค่ะมาซะจิวอยากให้มันแห้งกว่านี้ซะจิว ชิมมาค่ะ อืมให้น้ำมันแห้งอีกก่อน เพื่อกระยามมัน แต่ว่าก็จะคมนิดๆเธอคมขี่นะทุกคน คมขี่มัน ไก่หน่อยขึ้นมา แต่ว่าไฟข่อยที่มันเบิดแหละ จิ้วว่าสิหนึ่งมัน เอาถ่านใส่ก่อนเอาเอื้อพื้นใส่ก่อน สิหนึ่งมันเพราะว่าเมื่อวานนี่ปลาหลาเอามันมานะจิ้วอยากอันอยากมีอันอยาก แบบว่าอยากบุกเดี๋ยวจะโทรหาสบีก่อนชวนสบีไปเอาเครือมันปลาหลาบ่อยู่ของ หัวใหญ่ๆปลาหลาเอามาวานนี่ นี่ไง ตัวจิ๋วสิหนึ่งมกก็แซ่บได้ทุกคนเนาะ มกกินก็แซ่บหอมเฮามกเนาะมันสิหอมในทุกคนแต่ว่าหนึ่งมันจะบ่หอมเท่ามกนี่ แต่ว่าเซาจิ้วหันสีหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ จับมาไหมครับค่ะเออจับมาลูกจับมาไหมน้องไทก้ากินข้าว จับมาไหม เออเก่งอะลิแม่เฮ็ดคำเขามาให้แล้วน้องไทก้าจับกินเอง นี่ สีหนึ่งเอาเนาะเซอโอ้ยไก่ก็ได้น้องไก่น้อยตัวเดียวนี่ เบิ่งน้องไทก้า เด้ <laughs> ตัวจิ้วเฮ็ดคำเขาไว้ให้แล้วเพิ่นก็กินเองเนาะทุกคน อุปลาซิวมื้อนี้ทุกคนอาหารเช้าอุ้ย มันก็สิอันซิวแบบว่าอันใส่น้ำหลายโพดนะปกติบ่ใส่น้ำหลายปานใดก็ได้แต่ว่าอันนี้ใส่น้ำหลายมันนานแห้ง คนบ่ได้อย่ามันเปื่อย หลักการของมันนะอุปลาซิวน่ะบ่ให้คน คนแล้วมันสิเปื่อยทุกคน เอาหอมผักชีลงก็มันจังหอม คันแม่นเฮาคนแล้วมันสิเปื่อยอะนะ เลยว่าบ่ให้คนมัน บ่ได้ซอยเอามือบิดเด้ เอาฟ้าว ให้มันให้แบบว่าให้มันนั่นนะกว่านี้อีกหน้อยหนึ่งอะนะให้มันแห้งกว่านี้อีกนิดหนึ่งเนาะ ฟ้าไฟแห้งหมดเลยบัดนี้ เอาโดนหนึ่ง ใส่โดนเดียวพอ กาเอ้ยจับเอาเด้อคำขาวนะกา จิ้วอูใส่หลายอย่างใส่อันใบผักบัวใส่หมากเล่นใส่ผักนางตู แล้วก็อันหัวสิงไคทุกคนเนาะ เพื่อความหอม แล้วก็เปื่อยไปเลย <laughs> อูโดนโพดปลาตัวนี้น้อย เราที่สิเอาอันมันไปอันไปลากแล้วก็สิเอามา เชื่อเชื่อเชื่อ ไก่น้อยมันมักหนึ่งหัวหัวน้อยมันนี่นะ หนึ่งหัวน้อยมัน หัวใหญ่มันไว้มกกิน หนึ่งหัวน้อยหัวใหญ่ไว้มกกินปลาหลาเอามาวานนี่นะ หัว หัวใหญ่มันนี่ไว้มกกินเนาะทุกคนมันสิ หัวใหญ่มันสิไว้มกไฟเออเก่งเก่งกูดกูดกูดน้องเพกาจับกินข้าวเองกูดกูด เก่งมาก พ่อแหละเปื่อยไปเลย สีหนึ่งมันมานี่ สีหนึ่งมันมานี่ ปลาซิวมันสีอย่างยังเนาะทุกคนเปื่อยไปเลย มาเดินมากินน้ำกันนี่ เดี๋ยวจะจิ้วคอตัวอันข้างมันไว้สักก่อนเนาะจังสิมากินให้เบิ่งเด้อนี่ แซ่บๆน้ำกันเด้อนี่ อุปลาซิวทุกคน เชอะเชอะ เชอะเชอะ กินได้ไหมไม่กล้าเบิร์ดแล้วคำข่าวนะ มา ป้อนข่าวน้องไทก้า โอ้ยความเลยนะ อะไร ฮะ ทอดหมูให้น้องไทก้า แต่ว่าซอจิ้วหันสกินมันโอปลานะทุกคน มันเหลื่อมโอ้โหซอจิ้วจะไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่ ไปเปลี่ยนฟิล์มกันแตกใหม่เพราะว่า กันแตกมันแตกหมอก็ตัวกล้องเลยนะ อุปลาซิวนอนเลย ว้า มากินน้ำกันเด้อคุณพี่ อืม มาแล้วพี่ทำทราย พี่เล็ก พี่นาดอนแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่บไดเอ่ยชื่อ มากินข้าวน้ำกัน ปูปลา ปลาซิวอ่ะ พี่น้องอืม อืม อืม แม่แก้วเพิ่นไปหาว่านเพิ่นได้หลายเพิ่นก็แบ่งให้ แต่ปานนี้เฮ็ดอัน สมปลาแปะ พรใหม่แล้วลงไปอัน สีดอัน มักถั่วดินซุปเปอร์หมากดก อืม อืม แซ่บ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ดอูบ่เฮิงดอกเขาสิหันอูเฮิง จนเปื่อยเบิดจ้ำบ่ได้ ต้องแบบว่ายุบอ่ะแบบนี้นะ ยุบเอาเต็มคำขาวเลย อืม อืม แซ่บทุกคน อืม หนาวเด้แต่ว่าให้เสือกล้าม เมื่อเช้านี้ลงไปขุดยังเหือบ่ออก จิวลงไปขุดปลูกกัน ปลูกมันนะ เต็มคำข่าว อืม แซ่บอ่ะ ปกติอูบ่โดนปานนี้ทุกคนก็จะอูจนเปื่อย มาหงก็จะอูก็จะบ่อูโดนได้ อันนี้อูโดนแห้งอูแบบจนเปื่อยไปเลยนะ อืมแซ่บทุกคน อืมโอเคทุกคนฉันจิวขอตัวไปป้อนข้าวน้องไทก้าก่อนเด้อทุกคน มื่อนี้ก็อุปซิวก่อนขอบใจแม่แก้วชาวซุปเปอร์นี่ที่เพิ่นแบ่งให้ลูกหลานกินเนาะ มึงกินข้าวขาวลูกเนี่ยป้า สุดท้ายนี่เนาะจิ้วก็บ่มีหยังหลายเนาะขออภรอวยใจให้ เอฟ ซี ทุกคนจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อทุกคนเด้อ สบายดีจ้าบ๊ายบายค่ะ สบัดตัวใหญ่แต่บอกปลาซิวนะ พี่น้องมันใหญ่แห้งอะลี ตัวใหญ่แห้งอะลี เห็นบ่ อืม